เจ้าของแบรนด์แฉคนอ้างเป็นผู้จัดการเบิกค่าตัวพิ้งกี้ช่วงอยู่เรือนจำตอนนี้เพิ่งโป๊ะ พิ้งค์กี้ สาวิกาเจอเรื่องช็อก มีคนอ้างเป็นผู้จัดการแอบเบิกค่าตัวงานพรีเซนเตอร์เจ้าของแบรนด์เพิ่งรู้พิ้งกี้ไม่ได้รับเงินเลยลั่นให้คนที่เอาเงินไปรีบมาเคลียร์ไม่อย่างนั้นจะแฉ ปัญหาเก่าจบไปก็มีปัญหาใหม่มาให้นักแสดงสาวพิ้งค์กี้ สาวิกาตามแก้อีกแล้ว เมื่อล่าสุดเจ้าของแบรนด์ที่พิ้งกี้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้โพสต์เฟซบุ๊กตามหาตัวคนที่อ้างเป็นผู้จัดการของพิ้งกี้มารับเงินไปแต่ค่าจ้างนั้นไม่ถึงพิ้งกี้ โดยเจ้าของแบรนด์โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าตอนน้องติดคุกบอกตามตรงผมสงสารเลยช่วยไม่ยกเลิกพรีเซนเตอร์สินค้าผมและยังจ่ายค่าตัวให้ตามสัญญาตัดนิดหน่อยจริงๆไม่คุ้มเลยแต่ก็ นะผู้จัดการน้องมารับเช็คก็จ่ายไปบอกให้นำเงินไปช่วยน้องแต่เพิ่งรู้น้องไม่ได้รับเงินเลยรีบมาเคลียร์เดี๋ยวผมจะแฉนะครับ ต่อมาสำนักข่าว TNN เผยบทสัมภาษณ์ของพิ้งค์กี้ สาวิกาเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเจ้าของแบรนด์เผยว่ามีคนอ้างตัวเป็นผู้จัดส่วนตัวขอเบิกค่าตัวไปแล้วโดยอ้างว่าบริษัทของพิ้งกี้ปิดตัวไปหลังถูกควบคุมตัวเจ้าของแบรนด์เห็นว่าบุคคลดังกล่าวอยู่กับพิ้งกี้ตลอดจึงเบิกเงินสดให้ไปและยังย้ำว่าให้เอาไปช่วยพิ้งกี้ด้วยพิ้งกี้กำลังลำบากซึ่งบุคคลดังกล่าวก็รับปาก กระทั่งเรื่องมาแดงเมื่อพิ้งค์กี้มาขอเบิกเงินค่าตัวที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้ก็ฝากบอกบุคคลดังกล่าวให้นำเงินไปคืนให้พิ้งค์กี้ด้วยหากไม่ดำเนินการตนจะดำเนินการตามกฎหมายกับบุคคลดังกล่าวอย่างเด็ดขาดพร้อมกับบอกว่าไม่น่ามากระทำแบบนี้เลยคนเขากำลังลำบากแล้วมาซ้ำเติมพิ้งค์กี้อีกแย่มาก